สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ อาทิตย์นี้นะคะเราเรียนหน่วยเรื่องดินหินทรายกันใช่ไหมคะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะครูเต้จะมาทดลองค่ะ ทดลองกันอีกแล้วค่ะ แต่เราจะทดลองอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทดลองทำเครื่องกรองน้ำกันค่ะเด็กๆเดี๋ยวเครื่องกรองน้ำเราจะทำกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะค่ะก็จะมีน้ำนะคะน้ำอันนี้นะคะคุณครูได้เปรียบเทียบเป็นน้ำที่ไม่สะอาดนะคะแต่คุณครูใช้น้ำ สีน้ำนะคะใส่ลงไปก็เลยเป็นน้ำสีชมพูนะคะเด็กๆค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นสำลีนะคะและนี่คือช้อนที่จะตักพวกทรายหินนะคะต่อไปอันนี้นะคะจะเป็นทรายนะคะเด็กๆอันนี้จะเป็นหินก้อนเล็กนะคะและอันนี้จะเป็นถาดนะคะและหินก้อนใหญ่ค่ะและก็ขวดค่ะขวดน้ำใบใหญ่นะคะคุณครูเต้ได้ตัดครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอามากรองนะคะแบบวิธีง่ายๆนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะครูเต้นะคะจะใส่สำลีลงไปนะคะ นี่นะคะสำลีนะคะตรงปากขวดเลยนะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ พอใส่สำลีแล้วครูเต้ก็จะใส่ทรายค่ะ ใส่ทรายต่อเลย ใส่ทรายนะคะเด็กๆให้เต็มสำลีนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะเด็กๆ อีกช้อนหนึ่งด้วยกันนะคะ ต่อไปทรายเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นหินก้อนเล็กค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหินก้อนเล็กนะคะ เต้ขออนุญาตเทนะคะจะได้ ดูว่าปริมาณมันได้พอดีไหม ครูเต้ก็จะเกลี่ยให้มันเท่ากันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นถ่านค่ะเด็กๆ ถ่านสีอะไรคะเด็กๆ ถ่านสีดำค่ะ สีดำภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ black นะคะ black สีดำครูเต้ใส่ถ่านไปแล้วนะคะ ถ่านหนึ่งก้อน ต่อไปถ่านก้อนที่สอง ครูเต้ใส่ให้หมดเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะเด็กๆ ต่อไปจะใส่หินก้อนใหญ่ค่ะเด็กๆ อันนี้ครูเต้ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเด็กๆ นี่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสำลีนะคะ ชั้นที่ 2 จะเป็นทราย ชั้นที่ 3 จะเป็นหินก้อนเล็ก และชั้นที่ 4 จะเป็นถ่านนะคะ และชั้นสุดท้ายชั้นที่ 5 ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทน้ำนะคะ ที่คุณครูเต้เตรียมไว้เป็นน้ำชมพูนะคะ เปรียบเหมือนเป็นน้ำที่ยังไม่สะอาด เมื่อเทลงไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเจือจางไหมนะคะ เริ่มแล้วนะคะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3เด็กๆ ตอนนี้นะคะน้ำกำลังไหลลงไปนะคะ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ ตอนนี้มันกำลังกรองอยู่นะคะ เด็กๆ คะ เป็นยังไงคะ จะเห็นความแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ จากตอนแรกน้ำของครูเป็นสีชมพูเข้ม แต่เมื่อเทลงไปตรงที่เราทำกรองไว้นะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ตอนนี้น้ำกำลังไหลแล้วคะ โอ้โห เด็กๆ คะ แทบจะแบบสีชมพูน้อยมากเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้น้ำกำลังไหลหยดแล้วค่ะ ว้าว ว้าวไหมคะเด็กๆ ใส ใสเลยนะคะ ใสเลยค่ะ จากที่เป็นน้ำชมพูเข้มเมื่อกี้ที่คุณครูเต้ได้ให้เด็กๆดูไว้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะกลายเป็น แทบจะขาวได้เลยนะคะ ที่เขากำลังไหลหยดติ้งๆอยู่ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่คือการกรองน้ำที่แบบใสสะอาดได้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ว้าวไหมคะ เห็นไหมคะ ได้เครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ ทำให้น้ำใสสะอาดขึ้นมาเลยนะคะ และคุณครูเต้นะคะ จะบอกเด็กๆให้นะคะว่าถ่านนะคะ ช่วยอย่างหนึ่งค่ะ ช่วยดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ เด็กๆคะ น้ำอันนี้นะคะครูเต้ได้จำลองขึ้นมานะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะทำทดลองแบบคุณครูเต้ เด็กๆทำได้เลยนะคะ หาหินทรายนะคะ และถ่านที่บ้านถ้าเด็กๆมีนะคะ ลองทำตามครูเต้เลยนะคะ และก็ถ่ายรูปส่งผลงานมาที่ไลน์ห้องกลุ่มของห้องเราด้วยนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีหินทรายหรือถ่านหรือสำลีนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ช่วยบอกครูหน่อยนะคะว่าคุณครูทำเครื่องกรองน้ำมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะนะคุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ต้นคลิปแล้วก็อัดคลิปถ่ายส่งมาให้คุณครูนะ และครูเต้จะรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเต้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย